ครูคะมันแปลว่าอะไรนะคะ
Going to คำนี้เนี่ยแปลว่าจะนะครับ she is going to เนี่ย
แปลว่าจะไป
อ้าวมันไม่ได้อ่านว่า going is ไม่ใช่เหรอ
จะไป going to ครับ going to she is going to going to คำนี้แปลว่าจะ go ครับแปลว่าไป
ครูขาแปลทั้งประโยคเลยค่ะเอาแบบทั้งประโยค
หล่อนจะไปเจ
แปลว่าเธ
ทั้งประโยคเลยประโยค
แปน
อจะไปญี่ปุ่น จริงๆมันแปลว่าเธอจะไปญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันใช้
Yeah.
going to เพราะว่าเป็นการจะเน้นว่า เธอตั้งใจหรือวางแผนไว้แล้วนั่นเองครับ
ครูเต๊ะ
ครับผม
นัทธิดาเรียนเครื่องเดียวกับผมนะ
โอเคเดี๋ยวเช็คชื่อให้2คนเลยนะครับ เช็คชื่อให้พรชัยนะครับแล้วก็เช็คชื่อให้
นัทธิดา
ยาไพตาดด้วยนะครับ เสร็จหรือยังครับประโยคนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ หน้าโปรแกรม Word นะครับเพื่อที่จะไปสู่ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้มี7ข้อนะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันอีกสักคาบหนึ่งนะครับเพื่อทบทวนให้เพื่อนที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยวันนี้เราเรียนเรื่อง is am are บวกคำว่า going to นะครับในความหมายที่จะนะครับมันจะเป็นการพูดถึงอนาคตนะครับโดย going to เนี่ยความหมายของมันก็คือคำว่าจะคล้ายๆกับคำว่า will เลยนะครับแต่จะมีการใช้ที่ แตกต่างกันอย่างไรโดยที่คำว่า going to นะครับจะใช้พูดถึงอนาคตที่วางแผนไว้แล้วนะครับหรือมีความตั้งใจว่าจะทำนะครับหรือมีหลักฐานอยู่ให้เห็นอยู่ตรงหน้านะครับยกตัวอย่างอีกประโยคนึงอย่างเช่นจดลงไปครับ it is going to rain จดลงไปเลยครับจะเห็นว่าจะมีการใช้คำว่า going to อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี verb to be อยู่ตรงนี้นะครับ verb to be ก็จะขึ้นอยู่กับประธานนะครับอย่างประธานเป็นคำว่า it อันนี้ก็จะใช้คำว่า is นะครับ going to แปลว่าจะ rain แปลว่าอะไรครับ ใครตอบได้บ้างว่า rain แปลว่าอะไร
ฝน
ฝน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 
ประโยคนี้จึงแปลว่า
ฝนอะไร
ฝนกำลัง
จะตก
จะตกจะเห็นว่าเราใช้คำว่า going to เนี่ยแสดงว่ามันมีหลักฐานให้เห็นอยู่ต่อหน้าฝนกำลังจะตกแสดงว่ามีหลักฐานอะไรให้เห็นครับ
ก้อนเมฆ
มีเมฆครึ้มๆนะครับมีเมฆครึ้มๆมีเสียงฟ้าร้องนั่นเอง
เมฆ เมฆ
เป็นหลักฐานให้เห็นอยู่ต่อหน้านะครับ เราถึงใช้คำว่า going to ได้นั่นเอง พร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดกันหรือยังครับ
東京の秋はเชียงรายの
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ มีใครยังจดไม่เสร็จไหมครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้อีกเช่นกัน
โอ้ยผู้ขายอย่าเพิ่งอีกนิดเดียว
ได้ ให้เวลาอีก1นาที เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดแบบฝึกหัดกันนะครับ
ใบไม้ร่วงของโตเกียว
มีแค่7 ข้อเองนะครับแบบฝึกหัดในวัน
กับฤดูร้อน
เป๊ะเอาไปจดที่หลังได้ไหมแล้วเดี๋ยวส่ง
นี้ ได้ครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ แล้วก็จดทีหลังได้นะครับ
หนาวกว่า
อันนี้
โอเค
เชียงรายใช่ไหมคะโยริแปลว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ
นอกมาคือ
เพราะฉะนั้นที่เขาพูดว่า ฤดูหนาวของฤดูใบไม้ร่วง
ใครที่ยังจดไม่ทันนะครับ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ แล้วเราจะเข้าสู่โหมดแบบฝึกหัดนะครับ
หนาวกว่า
แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ
ฤดูแล้ง
มีวิธีการทำ
เชียงรายใช่หรือไม่
อยู่3ข้อด้วยกันครับ
ตอบอะไรคะ
ตกลงไปครับ3ข้อนี้จะทำให้เราทำแบบฝึกหัดในวันนี้ได้
ตอบว่า ให้
แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ เราจะเติมคำในช่องว่างนะครับ
โตเกียว
1เราต้องเลือก verb to be ให้ถูกต้องครับ 2 เราต้องดูวงเล็บนะครับ ว่าวงเล็บนี่มีคำว่า not หรือเปล่า ถ้ามี not นะครับ ให้เอา not มาบวกกับ verb to be ในข้อ1นะครับ และข้อที่3ครับ เติมคำว่า going to และคำในวงเล็บที่เหลือนั่นเองครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดที่คล้ายๆกันกับในวันนี้นะฮะ
ต่อไป ข้อ 5นะคะนัทธาซังว่า 暑いไม่ใช่
ครูขาจด1 2 3ไหม
จดครับ จดแล้วเอาไปทำแบบฝึกหัดนะครับ
寒いところとどちらが好きですかนัทธาซังชอบ 暑いところ
ให้เวลา 1นาที
寒いところ
ตัวเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวขยายให้นะครับ
寒いところเนาะ
มีคนเพิ่งเข้ามาด้วยนะฮะ
ตอบ 寒いところ
ใครกัน
เขียนคันจิไม่สวยเลยอันเนี้ย ขอเขียนแบบฮิรากานะแล้วกันนะคะ สามุย
นิธินันนิชานันมาแล้วนะครับ
โทโคโร
อยู่ด้วยกันทำไมไม่เรียนด้วยกันวะ
อยู่คนละบ้าน
อ๋อโอเคโอเค
ด้วยกัน
เช็คชื่อให้แล้วนะครับ ตอนนี้เนตรนภายังไม่มาเลย เกิดอะไรขึ้นนางยังไม่ตื่นหรืออย่างไร
โนโฮกะ
กินข้าวมั้งคะ
กินข้าวนะครับแม่
ไป ซื้อกับข้าวข้างนอก
อ๋อนันนิชาก็ยังไม่มา ชนทิชาก็ยังไม่มา
หนูก็ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
ลมิตาเนี่ยเราเอา
ชอบหน้าหนาวมักชอบหนาว
รหัส คลาสรู้ให้เพื่อนหรือยังเพื่อนอาจจะยังไม่รู้นะเนี่ย
ต่อไปข้อ6ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทักส่วนตัวได้อันนี้
นัตะซังは日本へ
เด็กที่ปรึกษาเก่า
持っていきますかどうでした
นะครับ จดหรือยังครับ3ข้อนี้ครับ เพื่อไปทำแบบฝึกหัด
ถามว่า ไปญี่ปุ่นเนี่ย
7 ข้อของเราในวันนี้ครับ
ถืออะไรไป
ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวพาทำนะฮะ ใครที่ยังจดไม่ทันนะครับอนุญาตให้แคปหน้าจอไว้ได้
ถืออะไรไปคะ
เดี๋ยวพอเรา
ครูขาอย่าเพิ่งครูอย่าเพิ่งรีบ
เรียนเสร็จนะครับ จะให้ถ่ายรูปสมุดส่งมา
水星
จะให้ถ่ายรูปสมุดส่งมาในลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในแชทนะครับ
暑い
ระหว่างที่เราทำ จด3บรรทัดนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวครูเต๊ะจะไปแอบไปทำลิงก์ไว้ให้นะครับ
いきます。
ไม่ต้องแอบค่ะทำได้เลยค่ะ
โอเคครับผม จะทำ ไว้ว่าส่งงาน A5 สำหรับม.4 นะครับ
どうしてですかどうしてですかเพราะว่าอะไร
A7 หรือ A5 คะครู
A7 A7
เพราะว่า
มีการหลงลืมนิดหน่อยนะครับ
ยังไงคะ
A5 เว้ย A5
10 月は寒いです
A7 ใช่ปะ
ค่ะ
เพราะว่า
น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเลย
เกียว
7 ข้อของเราในวันนี้นะครับทะดาน
เอาอากิก็ได้โนะ
สิ่งที่เราจะต้องเติมในแต่ละข้อครับก็คือ
หรือจะเป็นจูกาสึก็ได้นะ โนะอากิวะ
3 อันที่จดไปเมื่อกี้นี้เอง
ちょっと寒いです。
อย่างเช่นข้อที่1นะครับ they ใช้ verb to be อะไร is am are ใช้ are ใช่ปะ2ดูว่ามี not หรือเปล่าในวงเล็บ ในวงเล็บไม่มี not ก็ใส่ going to ไปเลย going to แล้วก็ดูคำในวงเล็บครับ cycle อะไรนะ
อันนี้เขียนไหมอ่ะ เขียนไหมอ่ะ
เขียนครับ
寒いです
7 ข้อนี้ลอกลงไปเลยครับ ใครที่คิดว่าทำไม่ทันนะครับ สามารถแคปหน้าจอไปได้เลยหรือจะรอให้มีเฉลยแล้วก็แคปไปอีกก็ได้อีกเช่นกัน
ต่อไปข้อ 7นักถาซังว่า 日本の空港で誰に会いましたか
ไปกันที่ข้อที่2 เลยได้ไหมครับ
นัทถาซังเจอใครที่
หรือใครอยากจะลอกข้อ1ก่อน
ได้
สถานี
ข้อที่2นะครับ she
เจอใครที่
ใช้ verb to be อะไรครับ
She is. She is.
Yes.
She is ถูกต้องครับ
โกโนะ
ต่อไปดูในวงเล็บข้างหลังครับ มีคำว่า not ไหมครับ
มีค่ะ
มี not เอา not กับ is มาบวกกันกลายเป็น isn't นะครับ
Yes.
แล้วต่อไปก็ใส่คำที่เราเรียนในวันนี้ไปก็คือคำว่า
ต่อไป โกซาโนะโอกาซังโน空港にい
Going.
Going to
going to ครับที่แปลว่าจะนั่นเอง
ตอนนั้น
และก็เอาคำในวงเล็บมาต่อครับ
แม่ของอากิโกะเนี่ยอยู่ที่
get married นี่แค่นี้เองได้แล้ว1ข้อเห็นไหมครับ
空港ด้วยไหม
ง่ายมากๆเลย
いえ
ก็จะได้แปลว่า she isn't going to get married until she is 30 แปลว่าเธอจะไม่แต่งงานนะ
いまอะไร
เธอจะไม่แต่งงานจนกระทั่งอายุ
บ้านค่ะ
ถามมาชิตะตอบ いません
30 นี่ก็คือคำตอบของข้อที่2นั่นเองอ่ะ
で
ทำลงไปเลย
นะคะถามเป็นรูปมาชิตะนะคะถามเป็นรูปอดีตเวลาตอบก็ต้องตอบเป็นรูปอดีตด้วยนะคะいませんでしたเห็นไหม
วันนี้งาน A7 นะครับ
いえいませんでしたไม่อยู่ด้วยนะคะต่อไปข้อ9ข้อสุดท้ายค่ะ
ของม .4
日本のすき焼きはタイすきと同じくらい材料が多いですかถามว่าอะไร
ที่จดลงสมุด ในเรื่อง
ว่า
Is am are going to
ที่ของญี่ปุ่นเนี่ย กับสุกี้ของไทยเนี่ย ไทยเรียววัตถุดิบเยอะเหมือนกันไหมคะเยอะเหมือนกันไหม ตอบว่า いいえใช่ไหม เยอะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเนาะ いいえไทย ไทยสุกี้ เป็นไงคะไทยสุกี้ โฮโด โฮโดถ้าขึ้นโฮโด ข้างหลังต้องเป็น รูปอะไร ก็เป็นรูปปฏิเสธเนาะไทสุกิโฮโดไซเดียวโอคุไนเอสเกือบเขียนไม่พอ
ตอนนี้ก็กำลังลอกโจทย์กันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่พอนั่นแหละนะคะ ยังไงคะไทสุกิโฮโดใจเรียวกะโอคุไนเดสไม่เยอะเท่าสุกี้ของไทย
ไปดูข้อต่อไปนะครับ
อันนี้ก็คือโจทย์
ข้อที่ 3
หรือว่าเราจะเขียนว่าไทสุกิโฮโดกะไซเรียวกะโอ
he ใช้อะไรครับ verb to be
Is
ได้นะ คะ
he is นะครับในวงเล็บมี not หรือเปล่า
เป็นประโยคบอกเล่านะว่าของไทยเนี่ย
มีค่ะ
มีไส้กรอก
มี
มี is
มากกว่ามี
แล้วก็มี not นะครับเอา
วัตถุดิบมากกว่าได้
is กับ not บวกกันกลายเป็น isn't
โอเคตอนนี้จบแล้ว
เลื่อน
แคปรูปตรงนี้นะคะแคปรูป3หน้านี้มา
Isn't
คำว่า isn't นะครับต่อไปนะครับคำที่เราเรียนในวันนี้ก็คือคำว่า
ให้เรา ดูนะคะ ว่า เราจะเลือกข้อไหนเขียนเพื่อส่งมาเนาะ
going to นะครับ
ถ้าอันไหนอ่านไม่ออก
แล้วก็เป็นคำว่า have นะครับที่แปลว่ามีแปลว่าปีนี้
หรือเซนเซเขียนไม่รู้เรื่องนะคะ ทักมาถามได้นะคะเดี๋ยวเซนเซจะเขียนให้เป็น
เขาจะไม่มีงานวันเกิด
เรื่อง นะคะ
ปาร์ตี้ งานวันเกิดของเขานั่นเอง
เดี๋ยวนี้ขอ
ข้อ2 ข้อ3ผ่านไปนะครับ
ดูหน่อย มาตั้ง 18คน18นี่คือรวมนำเสนอด้วยแสดงว่ามา17คนนะคะ มาตั้ง17คนเลยนะคะเดี๋ยวขอแคปหน้าจอนิดนึง แล้วก็ไปเลือกเขียนเนาะ ถ้าเรามีหนังสือเราเขียนลงในหนังสือเลยก็ได้นะ มีหนังสือก็เขียนลงไปที่หนังสือเลยถ้าใครไม่มีหนังสือก็เขียนใส่กระดาษนะคะลอกโจทย์ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเอาข้อไหนนะคะแล้วก็ตอบข้อไหน วันนี้วันที่5
คุณเต้แฟนบ่นเหรอ
เออ
บอกให้
เขาก็สอนอยู่เหมือนกัน <laughs> ต่อไปนะครับ
เขาเงียบสิ
ข้อที่4
อย่าลืมมาทำโจทย์กันนะคะวันนี้ก็
we ใช้ is am หรือ are
อ่ะ
เรียน
are ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เป็น are เนี่ย ในวงเล็บมี not หรือเปล่า
มีอะไรใครมา
มีค่ะ
มีครับ เอา are กับ not มาบวกกันกลายเป็นคำว่า
อัน
aren't แล้วก็เติมคำว่าอะไรครับ คำที่เราเรียนในวันนี้
Not going to.
going to แหมมีแต่เสียงของตัวเองมาตอบนะครับ
Going to
แล้วก็เติมคำว่า visit visit แปลว่าไปเยี่ยมไปหานะครับ
visit
แปลว่าพวกเรา we แปลว่าพวกเรา พวกเราจะไม่ไปเยี่ยมไปหา ญาติญาติของเราในซัมเมอร์นี้
ไม่เยี่ยม
ทำไมเราถึงจะไม่ไปครับ
โควิด
เพราะ
เพราะโควิดนั่นเองครับ ทำให้เราไปเยี่ยมญาติไม่ได้นะฮะ
ก็ไปได้แต่ว่าต้องระวัง
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ อาจจะเดินทางข้าม
เราไม่ไป
จังหวัดไม่ได้
จ้ะ
เอาให้เห็นหูฟังด้วยเอาให้เห็น ตัวด้วย อ่ะต่อไปข้อที่5น่าจะทำกันเองได้นะครับ
She is
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
to
เก่งไม่สุภาพเลยอะ
เดี๋ยวครอปออกได้ ได้ นะครับข้อที่5นะครับ she ใช้ is ใช่ไหมครับถูกต้องนะฮะทีนี้ในวงเล็บมี not หรือเปล่า
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเราก็เติมคำว่า going to ไป
มีตะปู
ได้เลยนะครับแล้วก็
Going to
going to
เติมคำว่าอะไรครับคำในวงเล็บ
Study.
study แปลว่า
study ไม่รู้
เรียนแปลว่าเรียนเธอจะไปเรียน geography รู้ไหมว่า geography คือวิชาอะไร
ถ่ายรูปเหรอ <laughs> ไม่รู้
<laughs> คล้ายๆ photography นะครับออกเสียงคล้ายๆกันแต่ geography แปลว่าวิชาภูมิศาสตร์ at
อ๋อ
university ที่มหาวิทยาลัยนะครับแหมจะเรียน คณะภูมิศาสตร์เลยนะครับจบมาจะต้องเป็นนักธรณีวิทยาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ไปขุดหินบะตอนะครับ
สำรวจเลย โอ้โห
ข้อที่6ง่ายๆนะครับ they ใช้ is am หรือ are ครับ
เด
They is they are
อ่ะ
วงเล็บไม่มี not นะครับเติมคำว่าอะไรไปเลย
Going to.
ตะปู
going to แล้วก็เติมคำว่า ในวงเล็บครับ go
ไม่มีน็อตมีแต่ตะปู
ครับผมไม่มี not มีแต่ตะปูขอบคุณมากครับผม ข้อที่6นะครับเมื่อกี้นี้มันเหมือนตัวอย่างที่ครูเตะให้จดไปนะฮะว่า I going to go to Japan ไอ้ she is going to go to Japan ข้อที่6นี้ก็บอกว่า they are going to go camping เขาจะไปไหนครับ camping
เขาจะไปแคมปิ้งไง
ช่วงนี้ฮิตตั้งแคมป์กันมากเลยทีเดียวนะครับพวกเขากำลังจะไป camping with their friend นะครับกับเพื่อนๆของพวกเขา this summer ใน summer นี้นะครับ ข้อที่7นะครับถึงข้อที่7ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้แล้ว TO นะครับ TO ไม่ใช่ day เนาะ เราไม่ได้พิมพ์ day ผิด TO เป็นชื่อคนชื่อคนคนเดียวครับใช้ is am หรือ are ครับผม
แอม
Am.
เอ้ย am ใช้กับ I ตัวเดียวลูก
เอ้ย
ใช้ is
อี
Yes.
ทีนี้ในวงเล็บมี not ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับเติมเอา not กับ is มาบวกกันกลายเป็น isn't ที่เหลือ
อิทน็อต
is not ถูกต้องครับจะเติม is not ก็ได้เช่นกันที่เหลือทำเองได้ไหม
ไม่ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮร์รี่
เฉลยหมดแล้วนะครับออกข้อสอบด้วยออกหลายข้อด้วยนะครับเรื่องนี้
อะออกได้เหรอ
ออกครับผมออกเหมือนเติมคำในช่องว่างนะครับแต่จะเป็นช้อยมาให้เลือกเช่นกันนะครับ 7ข้อนี้ใครใครแคปนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับอนุญาตนะครับ
ใคร
TO
แคป
ใครอยากแคปแคปไปเลยนะครับแคปไปลอกทีหลังก็ได้นะครับ
แคบหมู แคบหมู
คุณเต้ใครแคปเหรอ
ใครใครแคปแคปเลยนะครับใครจะแคปไปให้เพื่อนที่ไม่ได้มาเรียนรอบสดของเราในวันนี้ก็ได้นะครับ7
เต้มีอะไรให้ดู
อุ้ยนกแก้ว
ข้อนี้
น่ารัก
ขอเฉลยข้อ7หน่อยละกัน TO isn't going to work in the bank TO จะไม่ไปทำงานในธนาคาร
น่ารัก เอาไป
ตอนนี้ก็เริ่ม
ต้องไปทำ
when he leaves school เมื่อเขาออกจากโรงเรียนนะครับ
เมื่อเขาออกจากคุกเขาก็ไปทำงาน
เห็นไหมครับเขาก็ใช้ประโยคนี้แต่งโดยใช้ going to ได้เช่นกันนะครับ
เดี๋ยวเขาสอน
เสร็จหรือยังใครอยากแคปแคปเลยนะครับนับถอยหลัง5 4 3 2 นะครับ
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งล็อกดาวน์
โอเค วันนี้มากันประมาณ
แล้ว
12 คนนะฮะเช็คชื่อให้แล้วนะครับ
กี่คนนะคุณเต๊ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างกับคำว่า going to นะครับ
คุณเต๊ะกี่
มึน
เดี๋ยว
คนนะ
เด็กๆดูในแชทนะดูในแชทนะ ในแชทเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้
ห้องเราจะมากี่
ส่งงานนะครับ
คุณเต๊ะ คุณเต๊ะ
ครับ
เขาเรียนกี่คนอ่ะ
2 คนมีคนเข้ามา12 คน
12
คุณเต๊ะ
ครับ
ปีใหม่สนุกว่ะ
ไม่หนุกเลยอยู่บ้านเฉยๆ
อ้าว ครูไม่ได้อยู่กับแฟนกูเหรอ
อยู่แต่ก็ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่
อ๋อปดีดำโอ
เออ
ส่งงาน A7 ในลิงก์นี้เลยนะครับ
คุณเต๊ะปดีดำโอเย
โอ้ย
เด็กๆดูในแชทดูในแชทส่งงาน A7 ในลิงก์นี้นะครับเข้ามาแล้วก็อัปโหลดรูปสมุดที่เราทำในวันนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวคุณเต้จะเอาคะแนนใส่ในช่อง A7 ให้กับทุกคนที่ส่งงานเข้ามาเลยโอเค
โอเค
โอเคครับใครอยากจะแคปหน้าจอแคปไว้ได้เลยนะครับนับถอยหลัง5 4 3 2สุดยอดนะครับขอบคุณม.4/4 ที่ไม่ม 4/3 ม.4/3
หมด4/3
ที่มาเรียนในวันนี้มากๆนะครับอย่าลืมส่งงานนะครับเชื่อว่าคนที่ทำอยู่นะครับจดนะครับหรือใครจะแคปไปให้เพื่อนดูนะครับก็ย่อมได้นะครับใครจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยมาส่งงานคุณเต้ด้วยนะครับก็ทำได้อีกเช่นกันนะครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อย่าลืมเขียนชื่อนะครับไม่งั้นเพื่อนอาจจะเอารูปของเรามาส่งซ้ำได้นะครับอาจจะโดนหัก
โอเค
ครับ
ค่ะ
โอเคครับไปทำงานกันนะครับแล้วก็เตรียมตัวเรียนวิชาอื่นนะครับวันนี้
หน้ากาก เออ
เดี๋ยววันนี้นะคะครู
ครับผม
โอ้ครูประสงค์ว่ะ
เราไว้ด้วยเนาะ
ไปแล้วนะครับสวั
เพื่อ